สวัสดีครับวันนี้นะครับมาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะมะยูสคาร์นั่นเองนะฮะแล้วก็อยู่กับผมมันต้องมีรถเข้าใหม่นะฮะแล้วก็รถเข้าใหม่วันนี้นะฮะเป็นรถที่ครอบครัว7ที่นั่งขนาดเล็ก นะครับผ่อนเริ่มต้น 4,000 กว่าบาทนะฮะ ลูกค้ามีรายได้ 10,000 บาทถึง 12,000 นะครับไม่ติดแบ็คลิสต์ไม่มีล่าช้าออกรถ0 บาทฟรีดาวน์ได้เลยนะครับชอบคันไหนใน 3 คันนี้นะฮะติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะฮะที่เบอร์ 084 384 8404 ทั้ง 3 คันนี้นะฮะราคาไม่ถึง 300,000 นะครับสนใจติดต่อด่วนเลยมาก่อนได้ก่อนจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศเลยนะครับก่อนที่เราจะไปชมนะฮะรายละเอียดทั้ง 3 คันนี้นะฮะรบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะกดกระดิ่งให้ด้วยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า 3 คันนี้น่าสนใจไงนะครับเดี๋ยวไปเริ่มกันที่ตัวท็อปสุดกันก่อนนะครับคันนี้นะฮะจะเป็นตัว Avanza 1.5S เกียร์ออโต้ปี 2012 นะครับไมล์อยู่ 200,000 นิดๆนะครับตัวนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับ 5,000 กว่าบาทนะฮะนี่เลยได้เป็นสีบรอนซ์นะสีบรอนซ์คือเป็นสีที่ดูแลง่ายแล้วก็ตัวนี้เนื่องจากเป็นตัวท็อปนะ กระจังหน้ากันชนหน้าของเขาอ่ะมันดูสปอร์ตมากนะครับตัวรถเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 นะครับไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะครับกุญแจรีโมทนะฮะบอดี้โครงสร้างเดิมๆเลยนะฮะป้ายทะเบียนสวยด้วยนะ4867นะเรียงๆเลยนะครับ นี่นะฮะบอดี้โครงสั่นต่างๆเดิมๆแล้วก็คันนี้นะครับได้เป็นยางปี 2018 ล้อแม็กขอบ 15 ดิสเบรก นะครับนี่นะฮะติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยรอบคันนะประมาณ 40% นะครับภายในจะได้เป็นเบาะผ้านะสวยๆเลย เกียร์ออโต้4 สปีดพวงมาลัย multifunction นะครับ นะด้านหลังก็จะมีแอร์มาให้เรียบร้อยนะฮะแอร์ราแบบนี้ นี่นะเป็นรถ7ที่นั่งน่าใช้งานมากนะครับสำหรับครอบครัวขนาดเล็กนะ ผมว่าน่าสนใจนะครับนี่เลยนะตัว 1.5S นะครับ ดูนะบอดี้โครงสร้างตัวนุงน็อตต่างๆไม่มีขยับเลย เห็นไหม นะฮะเบาะสวยๆนะครับ น่าสนใจโทรหาผมได้เลยนะอย่างคันนี้นะครับราคาเพียง 295,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะ 295,000 บาทเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับผ่อนไม่เกิน 6,000 นะฮะ ผ่อนไม่เกิน 6,000 นะสนใจติดต่อด่วนเลยนะครับคันแรก 1.5S นะฮะแคปหน้าจอนะฮะ add ไลน์มาหาผมได้เลยอ่ะมาดูคันที่ 2 คันนี้ก็จะเป็นตัว 1.5 ตัว G นะฮะตัวรองท็อปนั่นเองนะฮะ นะครับ Avanza 1.5G นะครับก็จะมีไฟสปอตไลท์มาให้เรียบร้อย คันนี้ป้ายทะเบียนสวยนะครับ 1223 กรุงเทพมหานครนะครับ แล้วก็ได้เป็นยางปีใหม่ด้วยรู้สึกนะครับยางปี 2023 นะครับเครื่องยนต์เบนซินคมสันต่างๆเดิมๆนะฮะ นะราคา 285,000 บาทนะครับ 285,000 บาท สวยๆเลยนะครับ นี่นะฮะยางปี 2023 นะฮะยางคินโตะ นะครับติดฟิล์มแล้วมีคิ้วกันสาดแล้วนะครับภายในจะได้เป็นเบาะหนังนะฮะตัวนี้ทำเป็นเบาะหนังมาให้เรียบร้อยนะฮะ นี่เลยน็อตเดิร์ต่างๆไม่มีขยับนะครับ นี่นะฮะแอร์ราวนะฮะสวยๆเลยนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์ตต่างๆเดิมๆนะครับ นี่เลยนะฮะ นี่นะครับ น็อตนะครับไม่มีขยับนะฮะ สวยๆนี่นะฮะแอร์ราวนะครับเบาะ3แถวแบบนี้นะฮะ285,000 บาทนะฮะสนใจติดต่อมานะครับไมล์117,000ไมล์175,000นะฮะคันนี้ แล้วก็คันสุดท้ายนะครับคันสุดท้ายจะเป็นตัว Avanza 1.5e นะครับเกียร์ธรรมดาปี 2013 นะครับตัวนี้ราคา 265,000 บาทนะครับ 265,000 บาทผ่อนอยู่ 4,000 กว่าบาทนะครับนะ ไม่ถึง 5,000 นะครับเกียร์ธรรมดาเครื่องยนต์เบนซินนะฮะได้เป็นสีขาวด้วยนะฮะตัวนี้ได้เป็นสีขาว นะครับนี่เลยนะครับ ล้อแม็กขอบ 15 นะฮะยางรู้สึกว่าเป็นปี 2020 นะครับ นี่นะติดฟิล์มมาให้แล้วนะครับภายในดูเกียร์ธรรมดา 5 สปีดนะครับ สวยๆนะฮะสวยๆเลยนะฮะดู แอร์ลงแอร์ราวนะครับ body โครงสร้างทั้ง 3 คันนะเดิมได้เดิมมากนะครับ นะแล้วก็คันนี้ได้เป็นพรม diamond cut มาให้แล้วนะตัวน็อตต่างๆไม่มีขยับเลย นะครับนะไมล์200,000นะครับ200,000กว่าโลนะครับกุญแจทำเป็นกุญแจรีโมทแล้ว นี่เลยทั้ง 3 คันนี้นะครับ อยากแนะนำมากนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ Toyota Avanza นะครับนะ นาทีทองนะครับใครมาก่อนได้ก่อนจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนเลยนะครับผ่อนเริ่มต้นอยู่ 4,000 นะครับสนใจติดต่อหาผมได้เลยที่เบอร์ 084 384 8404 หรือว่า add ไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับตอนนี้ผมไมค์คาก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ